Hello students, welcome back to English class by ครู Daddy สวัสดีครับเด็กๆสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สาม แล้วนะครับ ยังเป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังอยู่นะครับ เนื่องจากว่าคุณครู Daddy มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมือถือสักนิดนึงนะครับ มาดูกันนะครับว่าในสัปดาห์ที่ สาม นี้เรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไร สัปดาห์ที่ สาม นี้นะครับยังคงเป็นเรื่อง verb to be อยู่เข้าไปใน ไอ เอ ดี class แล้ว จะสังเกตเห็นว่าคุณครู Daddy ยังโพสต์ถึงเรื่องเกี่ยวกับ verb to be อยู่นะครับ หลักการเดิมนะครับในสัปดาห์ที่สองนะครับถ้านักเรียนเข้าใจว่า verb to be มีทั้งหมด สาม ตัวคือ is am แล้วก็ are นะครับก็จะสามารถเข้าใจในสัปดาห์นี้เพียงแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ย verb to be ใช้เป็นกริยาแท้มีความหมายว่าเป็นอยู่คือมาดูกันนะครับ โอเคนะ ในสัปดาห์นี้นะครับ verb to be ยังคงใช้หลักการเดียวกันกับสัปดาห์ที่สองนะครับ มันจะแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ มันมี สาม ตัวคือ is am are โอเคนะครับ โดยที่ถ้านักเรียนเห็น he she it this that หรือคนสัตว์สิ่งของนะครับ เท่ากับ หนึ่ง ใส่ is เหมือนเดิมนะครับ ขอทวนนิดนึงนะครับ ถ้าเห็น I ให้ใส่ am นะครับ และถ้าเห็น you we they หรือ this those นะครับ ให้ใส่คำว่า are ลงไป แต่ verb to be ในสัปดาห์นี้มันจะแปลว่าเป็น แปลว่าอยู่ แล้วก็แปลว่าคือ เช่น เห็น I เห็นไหมครับ ต้องใส่คำว่า am ลงไป แล้วก็ตามด้วยคำว่า the teacher แปลว่าฉันเป็นครู เห็นไหมครับ ต่อไปครับ she เห็นไหมครับ เมื่อเห็น she ปุ๊บต้องใส่คำว่า is ลงไป และตามด้วย at school แปลว่าฉันอยู่อขอโทษครับ หล่อนอยู่ที่โรงเรียน เห็น we ครับต้องใส่คำว่า are เห็นไหมครับ ยังคงใช้หลักการเดียวกันกับสัปดาห์ที่ สอง เลย เพียงแต่ว่าตัวที่อยู่ข้างหลัง มันไม่ใช่คำที่บอกความรู้สึก หรือบอกลักษณะอีกต่อไป แต่เป็นคำที่บอกเรื่องเกี่ยวกับคำนามนะครับ ก็คือฉันเป็นฉันอยู่ ฉันคืออะไร โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น มาดูกันนะครับว่าเมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าออกข้อสอบมาว่าเห็น that เห็นไหมครับ that ต้องใส่คำว่า is แปลว่านั่นคือลิง เห็นไหมครับ มันจะแปลว่าคือทันทีเลย ส่วน they เห็นไหมครับ พวกเขาให้ใส่คำว่า are ลงไปครับ เพราะ they ถูกบังคับด้วยการที่ต้องใส่คำว่า are ตามหลัง พวกเขาคือนักเรียน I นะครับ ต้องใส่ am เพราะถูกบังคับว่า I ต้องใส่ am เท่านั้น ฉันเป็นครู เห็นไหมครับ he he ถูกบังคับด้วยการต้องใส่ is he is Tom เขาคือ Tom แบบฝึกหัดครับ เมื่อเห็นบ๊อบแล้วใส่ verb to be อะไรลงไปตรงนี้ดีนะครับ นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูใน verb to be นะครับ อีก เก้า ข้อที่เหลืออยู่ก็ลอกแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ลากันไปก่อนนะครับสำหรับการใช้ verb to be ในฐานะเป็นกริยาแท้ของประโยคที่แปลว่าเป็นอยู่คือ สวัสดีครับ